โอ้ยดินอย่างนี้มันเพะ มันมันตากอะไรมันก็ไหลลงหมดแล้ว
อ๋อ มันตักดินไม่ได้เหรอ
ใช่
มันจะเป็นชิ้น
มันลงไปลึกอ่ะ
นี่อย่างนี้ก็ชิ้นเนี่ย
คือมันเป็นบ่อล้างแล้วกลายเป็นดินเลนนะฮะ เพราะว่า
อืม
ป่าชายเลนอยู่แล้ว
อืม
เพราะมันจมไปลึกอ่ะ
ก็คือยิ่งขุด ยิ่งไหลเหรอ
มันต้องใช้ชิปพายแล้ว มันต้องเอาเหล็กกั้นเป็น กั้นกันพื้นที่รอบอ่ะ แล้วก็ทำปูแผ่นเหล็กเดินแล้ว เพราะมันโคสุดบูมมันไหลลงไป
ต้องย้ายดินด้วยถ่ายดินออก
ต้องถ่ายดินออกแล้วก็ทำทางรอบบ่อใหม่
อืม
แล้วก็พื้นที่เขา ต้องกำหนดให้เราเพราะเราไปทำเองเลยไม่ได้
อืม
เราต้องหาว่าเครื่องเขาอยู่ตรงไหนก็ยัง ออกไปสู่อัตลักษณ์ทุกคนก่อน
อืมแต่นี่คือทางปตทขอเอาชิ้นเนื้อที่ได้เนี่ยไปตรวจ
ไปตรวจว่าครบเก้าคนไหม
อ๋อ คือถ้าครบแล้วเขาไม่ต้องหาต่อแล้วไง
ก็แล้วทางนี้ทางทางไอ้สายไอ้บริษัทไอ้เครื่องบินอ่ะ เขาจะหาต่อหรือไม่ก็คือเขาตัดสินใจว่าเขาพอใจหรือยังรู้สาเหตุหรือยัง
อืม
เขาต้องการรู้สาเหตุว่าไอ้เครื่องตกน่ะตกจากสาเหตุอะไร
อืมอ่าจำนวนไอ้ชิ้นส่วนที่ได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของตัวเครื่องนะ
บอกไม่ได้เพราะชิ้นมันกระจายหมด
<laughs> ดูแล้วน่าจะไปถึงครึ่งใช่ไหม
อืม ตอบไม่ได้มัน ไม่ได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมมอง
อืมครับ
เครื่องหาไม่เจออุปกรณ์อื่นหาไม่เจอ
เครื่องตัวเครื่องตัวเครื่องก็หาไม่เจอไหมเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ยังหาไม่เจอเพราะว่าแมคโครล้วงไปไม่ถึง
ห้องโดยสารหาเจอยังฮะ
เจอแล้วฮะ
เป็นเป็นห้อง ที่ที่คน
มันเป็นชิ้นส่วนหมดไม่มีเป็นนี่แล้ว
ไม่มีเป็นชิ้นใหญ่
ไม่มีชิ้นใหญ่
บูมนี้มันยาวกี่กี่เมตรเนี่ย
อันนี้มันถ้า มันก็จะติดฝา
เหรอสิบกว่าเมตรนะสิบสี่
สิบสี่เมตร
สี่เมตรแต่มันยกได้ไม่ถึงหรอก
เมตรนะ
เออมันถึงหรอกอืม
อ๋อ
เอาเต็มที่ให้สิบเมตรเอาอืม
ประมาณสิบเมตรอะล้วงลงไป
อืม
ที่สั่งยุติเหตุการณ์คือคือผู้ว่าใช่ไหม
ก็ผู้ว่ากำลังระงับก่อนเพราะว่ามันทำไม่ได้แล้วมันต้องเริ่มต้นใหม่
เออก็หยุด
แล้วแล้ววันวันจันทร์เนี่ยเรา
ก็คือทางพอถอเนี่ยพี่ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดชิ้นส่วนครบเขาก็
ก็ยุติ
คือทางเนี้ยทางไอ้พอถอเขาจะยุติแต่ทางเนี้ย
ก็เจ้าของที่ก็
เจ้าของไอ้เนี่ยเครื่องบินเขาจะต่อหรืออะไรเงี้ย
เครื่องเขา ก็ว่ากัน
แต่ทางกู้ภัยเขาบอกว่าถ้าเจอเขาก็มาเก็บ
อืมเขามาเก็บให้
ครับขึ้นอยู่กับทางนี้แล้วแต่ตามของไอ้พอถอครับตามกู้ภัยเขาถือว่า ครบแล้วอะ